K P Freedom สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกคิดถึง เอฟ ซี คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอางานมาให้ผมลองครับ พอได้ลองเทสแล้วก็รู้สึกว่าคุณภาพนี่มันคุณภาพดีเลยนะครับ คุณภาพเยี่ยมเลยนะครับ ก็เลยเอามาอยากเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ นี่ครับเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นงาน เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เอฟ เอ็กซ์ อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นงานของเวียดนามนะครับ พอได้เห็นนะครับ เห็นของจริง รู้สึกว่ามันสวยครับ ถูกใจตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับ สีสันเนี่ย สีสันมันสีสวยสีสดมากเลยนะครับ เนี่ยสีเงามากเลยครับ พอถ่ายแบบนี้แล้วมันสะท้อนกับแสงไฟมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ผมจะขยับมุมให้ดูนะครับ ตอนแรกพี่แกก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ มันก็เป็นประมาณนะครับ ดูในรูปมันจะสะท้อนแสงไฟมันจะไม่ค่อยเห็น เห็นลายไม่ค่อยเห็นโลโก้ครับ แกก็เลยส่งมาให้ผมดูสามสีเลยนะครับ แกบอกว่าแกภูมิใจนำเสนอมากเลยครับ ก็สีก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดงานนะครับ ก็อันนี้ครับ อันนี้ที่ผมประกอบเทสนะครับ เป็นสี เป็นสีสีเทานะครับ สีเทา เป็นคล้ายๆเทาแลมโบนะครับ ผมขออนุญาตเรียกว่าเทาแลมโบแล้วกันนะครับ ก็ตัวงานนะครับ <coughs> ตัวงานท้ายนะครับ ท้ายเป็นปอมนะครับ เป็นปอมนะครับ พี่ว่ามันจะแข็ง แข็งแล้วก็เป็นรอยยากกว่าอลูนะครับ อันนี้คือเป็นปอมนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือตัวปรับสปริงค้อนนะครับ ปรับสปริงค้อนได้ครับ วิธีปรับก็ อันนี้ผมปรับไปแล้ว เดี๋ยวผมปรับให้ดูครับ นะครับ วิธีปรับนะ ถ้าถ้าเกิดจะดันเข้านะครับ ให้ได้ให้สปริงมันแข็งขึ้นนะครับ ก็ให้ให้คลายตัวนี้ครับ ให้คลายตัวนี้ถอยมาก่อนนะครับ ถอยออกมานะครับ แล้วก็ดันตัวนี้ครับ หมุนตัวนี้ครับ หมุนตัวนอกนะครับ หมุนหมุนดันครับดันมันจะเข้าไปนะครับพอได้ระยะที่เราต้องการแล้วก็ล็อก ล็อกตัวนี้ให้แน่นครับ นะครับล็อกล็อกข้างหน้าให้แน่นแล้วก็ข้างข้างหลังก็ให้แน่นนะครับ แบบนี้ก็แน่นดีนะครับตัวดันเนี่ยจะไม่ไม่ดิ้นนะครับแน่นปึ๊กเลยครับ ก็อันนี้ก็ มีตัวลดค้อนครับตัวลดค้อนแล้วก็ เข็ม เข็มนี่เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแบบ แบบเข็มแหลมนะครับอันนี้ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับชอบเป็นเข็มแหลมครับ เพราะว่า เรา สามารถทำรังเพลิงให้มันฟิตๆได้นะครับส่วนตัวผมชอบรังรังเพลิงที่มันฟิตๆนะครับ เวลาเรายิงเวลามีลมมา ขับลูกนะครับลูกมันจะได้ไม่ดิ้นครับ แต่ว่า เข็มแหลมเนี่ยต้องเป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแบบนี้นะครับ มันถึงจะแข็งครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น เป็นทองเหลืองเนี่ย ผมว่ามัน มันอ่อนครับมันมีโอกาสคดได้ครับในกรณีที่เราบางทีเผลอดันลูกซ้ำนะครับถ้าเป็นทองเหลืองมันมันคดได้ครับ อันนี้เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ บูทครับบูทบูท มันจะมี O-ring นะครับ O-ring ที่รัดลำทองเหลืองอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับ แล้วก็รูลมขึ้นเนี่ย รูลมขึ้นมันเป็น ร่องคู่นะครับขึ้นตรงจากด้านล่างเลยนะครับขึ้นไปเลยนะครับ ก็ มาตรงนี้ อันนี้ง้างครับตัวง้างนี่ มัน ง้างค่อนค่อนข้าง smooth เลยนะครับ smooth ขึ้น ขึ้นค้อนง่ายๆเลยนะครับ อะไรอีกมาตรงนี้ อันนี้ ครอบลำเป็นคาร์บอนครับอันนี้โตสามสิบมิลนะครับค่อนข้างโตครับ ใส่ครอบโตๆก็ดู สมส่วนดีนะครับ อันนี้ที่พี่เขาส่งมาเนี่ยส่งมาเป็นชุดแบบนี้นะครับเป็นชุดเฟรมแบบนี้ครับตัวลำทองเหลืองนี่ผมหาใส่เองนะครับแล้วก็ เล็กครับ เล็กผมใส่เป็นเล็ก มินิของค่ายจิปาถะนะครับสามารถหมุนปรับองศาได้เดี๋ยวผมพลิกให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ ถังถังตัวนี้เป็นถังคาร์บอนแบบ ดำด้านนะครับคาร์บอนดำด้านราคามันจะ สูงกว่าแบบคาร์บอนธรรมดาแบบนี้นิดนึงนะครับ ไกไกก็มี safe นะครับมี safe ให้ครับ จริงๆ safe ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามันมีตัวลดค้อนให้อยู่แล้วครับแต่ว่า เขาก็ใส่มาให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่ safe เข้าไปมันก็ดู ดูรู้สึกว่ามัน มันครบแล้วก็มัน อุ่นใจนะครับ พยายามไม่ดู นี่ครับลายครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนึงครับ น้ำหนัก ชุดนี้นะครับผม จากที่สัมผัสคร่าวๆนะไม่ได้ไม่มีตาชั่งนะครับผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ เนี่ยนะครับเฉพาะตัวนี่นะครับน่าจะอยู่ประมาณ สองโล สองโลปลายๆนะครับ ไอ เกจครับเกจเนี่ย องศามันจะเอียงหาหาผู้ใช้นิดนึงนะครับเวลาเราใช้อยู่เราจะมองเกจเนี่ย ชะโงกมาดูนิดนึงก็เห็นแล้วครับ นะครับอันนี้ก็เป็น เล็กมินิครับเล็กมินิของค่ายจิปาถะมันปรับองศาเกจ เกจให้มันตรงตรงข้างตรงนี้ได้นะครับ ก็ งานโดยรวม สวยนะครับสวยแล้วก็ผิวนะผิวสัมผัสนี่คือ มันเนียนครับจับไปตรงไหนนี่มันไม่มีสะดุดมือเลยนะครับมันรู้สึกเนียนมากเลยครับสีเงาสีแฉะสีฉ่ำดีมากเลยนะครับ นะครับงาน ประมาณนี้ครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ผม test แล้วนะครับ test แล้วลำกล้องยาวยี่สิบสามนิ้วนะครับ เลขตัดอยู่ประมาณสิบสอง เอ็ม พี เอ นะครับ ก็ลูก หัวโดมสิบแปดแกรน สิบแปดจุดสองแกรนครับวิ่งอยู่เก้าร้อยยี่สิบนิดๆครับ ก็ระยะ สี่สิบเมตรก็ พาดหมอนยิงครับก็ เหรียญบาทนะครับอยู่ในอยู่ในกลุ่มของเหรียญบาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ประหยัดลมสุดๆเลยครับชุดนี้นะครับประหยัดลมมากครับ ถัง อันนี้ขนาด ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ผมวันนั้นผมเทสไปประมาณ ประมาณสามโม่ครับสามโม่โม่สิบสองนัด ลมลดลงไปนิดเดียวครับก็ถือว่าเทียบกับความแรงแล้วก็ถือว่า ประหยัดลมครับ นี่นะครับ สีครับสีอันนี้มันสี สีมันออก เขียวนะครับแต่ว่าเป็นเขียวมะนาวครับ สีสวยนะครับสีสวยมากครับสีสดมากครับ นะครับ อันนี้ก็ถือว่า สีนี้นะครับก็ สำหรับ คนที่ชอบ สดใสนะครับสดใสสีสดสีสดใส ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นสี น้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ก็ดู ดูสุขุมนะครับดูสุขุมดูมีระดับนะครับ ชุดนี้ มีคนจองแล้วนะครับชุดนี้มีคนจองแล้วผม ขอไปผมลืมชื่อในไลน์ครับ ส่งรูปให้ดูนะครับก็คุยไม่กี่คำก็ตัดสินใจจองนะครับชุดนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าให้ใส่ วาล์วคอถังให้ด้วยนะครับ ถังเป็นถัง ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า นะครับใหญ่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ยังไม่ได้เทสนะครับ อันนี้อันนี้เป็นสีเทาครับ สีเทาส่วนตัวผมชอบสีเทา นะครับผมว่ามันดู ดูเรียบร้อยดูเป็นคุณชายดีนะครับ แล้วก็เลยลองประกอบสีเทาเทสดูครับ นะครับสวยนะครับ แล้วก็ อีกสีหนึ่งเป็นสีดำครับเป็นสีดำล้วน สีดำพี่เขาไม่ได้ส่งมาแต่ว่า สวยครับสีดำก็ดูดูดุ ดุดันนะครับสีดำดุดันดูเข้มๆนะครับ ก็สวยทุกสีครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับสนใจก็ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ K P หนึ่งแปดหนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ มีอันเดียวนะครับอันนี้เท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนี้ไม่ใช่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์นะครับ ทิ้งลิงก์ ไว้ใต้คลิปนะครับท่านก็สามารถกดเข้ามาตามลิงก์ได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ทักมาในไลน์นะครับเรื่องราคาเนี่ย ราคาผมขออนุญาตแจ้งทางไลน์นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าท่านที่สนใจทักไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ สุดท้ายนะครับสุดท้ายนี้ก็ สำหรับ ท่านที่ชอบ พี ซี พี นะครับ ก็ อยากจะฝากไว้นะครับเล่น พี ซี พี ต้องเล่นภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับทักมาในไลน์ได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ